สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนะวรกมลได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ฟ้ารู้ ดินรู้ ใครทำอะไรไว้ ผมสบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป ขอรับ อย่าด่ากันเลยนะจ๊ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เป็นกำลังใจให้ท่านทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ท่านทนายนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า อะไรที่เป็นความสุข ให้ทำ อะไรที่เป็นความทุกข์ ให้ปล่อยทิ้ง คนเราเกิดมาอาศัยอยู่บนโลกนี้ ไม่เกินหนึ่งร้อยปี วันพรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหรือไม่ ยังไม่รู้เลย ถัดมานะครับบอกว่า ที่ไหนคะ สวยจัง ถัดมานะครับบอกว่า ทะเลแห่งความสวยงาม ทะเลแห่งความดี ทนาย ถัดมานะครับบอกว่า ทนายอีคิวพักผ่อน ถัดมานะครับบอกว่า กล่องดำนานเกินไปแล้วนะครับ ทนาย ผมรอดูหน้าเจ้าของเครื่องอยู่นะครับ ถัดมานะครับบอกว่า ภาพบรรยากาศสวยมากค่ะ สู้ๆค่ะคุณทนาย ถัดมานะครับบอกว่า คุณทนายอย่าเชื่อใจนอตอนะคะ เท่าที่ดูมาน่ะ ยังมีอะไรอีกเยอะ เขาพร้อมจะหักลุงตลอดเวลา เขาเงียบไปปีหนึ่งเพราะเขาดูเกมว่าจะไปทางไหน ตอนนี้เขามาถูกทางแล้ว แต่บอกเลยเขาเกลียดลุงแบบฝังลึก ถัดมานะครับบอกว่า สวยสดชื่นมากเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า แต่เรารักทนายนะคะ ทนายเป็นคนดีมีน้ำใจงาม ถัดมานะครับบอกว่า มาทะเลที่บ้านจิ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าว้าว วิวสวยมากครับ คุณทนายชอบมาก ถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะ สวยงามมากจ้าคุณทนาย ถัดมานะครับบอกว่า การพยายามใช้ชีวิตให้อยู่รอดภายใต้สถานการณ์โควิดก็ยากแล้ว ยังจะมาหาเรื่อง ยุ่งยากวุ่นวาย คิดคำด่า มาหาเรื่องโกรธเกลียดกัน เพื่ออะไรหนอ มนุษย์ อยากบอกว่างึดหลายนะจ๊ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้แคปภาพจากกลุ่ม Facebook เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ ซึ่งเป็นข้อความดังนี้ครับ ลองนับจากวันที่ สอง มิถุนายน หกสี่ ไปจำนวน แปดสิบสี่ วัน ไม่เกินกว่านี้ที่ตำรวจจะส่งสำนวนคดีน้องชมพู่ให้อัยการ ไม่เกินกว่า แปดสิบสี่ วันแน่นอน ถ้ารวบรวมสำนวนได้เร็วกว่า ก็คงส่งสำนวนได้ก่อนครบ แปดสิบสี่ วัน รอลุ้น ซึ่งทางกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนนะครับ ได้ชี้แจงว่ากาก มันเกินไม่ได้ค่ะ กฎหมายกำหนดไว้อย่างนั้น ถ้าทำสำนวนสั่งฟ้องไม่ทันก็หลุดฝากขังนะคะ แล้วไม่ใช่ เฉพาะตำรวจค่ะ แปดสิบสี่ วัน นี่ต้องนำส่งฟ้องศาล ถ้าตำรวจส่งให้อัยการ วันสุดท้าย ที่ แปดสิบสี่ อัยการไม่มีเวลาตรวจสำนวนฟ้อง ไม่ทันก็หลุดอีก ตามหลักตำรวจต้องส่งสำนวนก่อนหมดระยะฝากขัง เพื่อให้เวลาอัยการบ้าง ในกรณีชัยพลนี่ ถ้าไม่โอเวอร์แซคคาไล กันเกินกว่าเหตุ ควรจะเตรียมสำนวนให้พร้อม ค่อยออกหมายจับหรือหมายเรียกและนำส่งอัยการไวๆ ไม่ใช่จงใจเตะถ่วง ให้อัยการมีเวลาน้อยในการตรวจสอบสำนวน เท่ากับส่งเผือกร้อนให้อัยการทำท่าจะกิ้วกิ้ว ใส่เป็นอัยการที่ทำผู้ต้องหาหลุดฝากขัง ซี เจ็ด จะอวดภูมิก็อวดดีๆ ระวังจะแหกหน้าตัวเองนะคะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเย่ คนแรกไม่มีใครกล้าแย่งมง เพราะเรามาคนแรก ถัดมานะครับบอกว่ากยสิบห้ายังไม่เข็ดเหรอ เดี๋ยวฉีดวัคซีนครบสองเข็ม จะไปเที่ยวหา ถัดมานะครับบอกว่า กำลังขัดเกลาอยู่ค่ะ ว่าจะเอาแนวไหนดี มันมีหลายเวอร์ชั่น ถามทางมา แนวไหน ป้าก็ดักไว้ทุกทางเลยอะถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณป้ามากเลยค่ะ นั่งคิดนอนคิดว่ากยสิบห้าคือใคร วันนี้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ อ๋อ ถัดมานะครับบอกว่า อ๋อ คนนี้เหรอ ที่ท่านทนายอีคิวตั้งชื่อว่ากยสิบห้า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ จดหมายถึงยายแตน แตนจ๋ากลับคืนบ้านเถอะนักขวัญพี่ ยายแตนเองต้องหนักแน่น อย่าไปหลงคำแอดคม อีชั้น หลอกแอ้วชัยพล หวังจกแจ่วเท่านั้น แตน โยบาย จูงมือแตน นำนมอึม นี่สิของแท้ ขยันทำคลิปเยอะๆนะ แตน อีชั้นจะพาทัวร์ไปลง เอ้ย ชวนคนไปเพิ่มยอดวิว ใครไม่ไป จะสั่งสวแม่นปืน ยิงเฟส แม่มให้กระจุย เข้มแข็งนะแตน นมอึม ท่องไว้ ยึดไว้เป็นสรณะ หายใจเข้า ย่างเท้าซ้าย ท่องในใจนม หายใจออก ย่างเท้าขวา ก็อึม จงกรมไปทุกวัน ไม่ว่าใครจะว่ายังไงจะค่อนอะไรยายแตนต้องไม่เป็นโรคโลหิตจาง เลือดที่อยู่ในตัวลูกทั้งสองนั่นเลือดยายแตนเข้มข้นครึ่งหนึ่งดังนั้น ไอ้พวกปากหอยปากปู นิทงนิทาน ช่างมันนะ แตนนะ เชื่ออีฉันคนเคยอึมมาก่อน ที่แตนทำดีที่สุดแล้วไม่มีใครช่วยชัยพลได้มาก ได้ดีกว่าที่แตน ได้ทำมาแล้ว และแตนจะทำต่อไป นมอึม เป็นผลพลอยได้แตนท่องไว้ รักแตนนะจ๊ะเราจะอึมไปด้วยกัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า แอดน่ารักที่สุดอ่านแล้วยิ้มเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าป้ายานยังทำอึมได้อีกเหรอสงสารหมอถัดมานะครับบอกว่า แอดน่ารักจริงๆค่ะป้าแตนอ่านแล้วคงนั่งยิ้มคนเดียวแน่ๆเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าอ่านไปขำไป หวังว่ายายแตนจะเห็นนะคะถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณนะคะป้าบุหลัน ที่มีความเมตตาจิตกับครอบครัวลุงกับป้าค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ แฮชแท็ก ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ ที่มาของข่าวลือว่ามีประจักษ์พยานเห็นชัยพลอุ้มน้องชมพู่ไป คือทะแนะหัวเหม่ง จากการไปนั่งแสมแพรม พามในเพจไอ้จุดจุดจุดผู้ที่อือครับ อาเหรอ เป็นลูกขุนพลอยพยัคฆ์ ทะแนะออกโรงยืนยันว่าหลักฐานแน่นพยานพรึบ เห็นยันอุ้มเด็กไป ทำไมทะแนะมันต้อง ทอแลเช่นนี้ ต้นเหตุมาจากข้อกฎหมายที่ทนายตั้มเคยติงไว้ ตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์ ตามตัวบทจะต้อง มีคนเห็น กับตาว่าพรากไปจริงๆไม่งั้นข้อหานี้เป็นเท็จตกกระป๋องทันที ตั้งพราก ผู้เยาว์แต่ทุกคราที่ทางตำรวจแถลงจะเน้นเสมอว่าคดีนี้ยากเพราะไม่มีประจักษ์พยานอ้าว เฮ้ย หรือพรี่ตำรวจแกง เทโพเอง กินเองนักเลงพอวะนี่ พอเสียงลือว่าจะหลุดชั้นอัยการเพราะหลักฐานอ่อนปวกเปียก พอๆกับ หำแอดคม ที่ต้องระดมวิธีสร้างความเชื่อมั่นให้กองเชียร์ใจชื้น ด้วยการปล่อยข่าวลือว่ามีประจักษ์พยานเห็นการอุ้มเด็กพรากไปจะจะ ฮะ แรกก็ลือว่าน้องก๊วยเจ๋งเห็น อีฉันว่าฮะ นี่สาหัสแล้วนะ แต่ฮะหลังนี่น่ะสาหัสกว่าไปลือว่าน้องสะดุ้งให้ปากคำเมื่อครั้งเข้ากรุงเทพ ไปเข้าเครื่องจับโกหก กันว่า เห็นคนอุ้มน้องชมพู่ไปฮะ นี่บอกเลยบรรลัยจักร เพราะอะไรนะเหรอ เพราะมันจะทำให้ ปากคำของสดิ้ง ไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีเพราะเด็กยืนยันในตอนต้นมาตลอดว่า ไม่เห็นอะไรแล้วจู่ๆจะมาเห็น ก็เท่ากับต้นๆโกหกละสิประกอบกับการหลอกเรื่องนอนหลับ มาครั้งหนึ่งแล้วแต่การหลอกครั้งนั้น มีเหตุให้เข้าใจได้ว่ากลัวความผิดกลัวโดนดุกลัวโดน คนด่าว่าติดโซเชียลจนลืมดูน้อง โกหกครั้งแรกพอให้อภัยแต่ถ้าโกหกอีกทีน่ะ คงไม่มีใครให้อภัยมันจะทำให้สดิ้งกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะ แล้วรูปคดีเสีย ดังนั้นอีชั้นฟันธงว่าเรื่องสดิ้งให้การว่าเห็นคนอุ้มนั้นเป็นการลับลวงพราง ให้สอดคล้อง กับข้อหาที่ถูกตั้งมาแบบแก้ผ้าเอาหน้ารอดเท่านั้น บุรัน บาราณสี